สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ พอดีวันนี้ลงมางาน วันแม่นะครับ ลงมาบ้าน ภรรยานะ ก็เลยได้มาดูเขาเกี่ยวข้าวก็เลยมาถ่ายให้ชมนะครับ ก็บ้านแม่ยายแม่ยายนะครับทำนาไว้ เมื่อก่อนสองร้อยกว่าครับ ตอนนี้ก็ เหลืออยู่ร้อยกว่าๆนะครับร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะครับ พอดีว่าได้เขา บางเจ้าเอานาคืนไปมั่งนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับมาถ่ายรถเกี่ยวให้ชมนะครับ ช่วงนี้กำลังเกี่ยวนะครับ เกี่ยวหนีน้ำนะครับ ปีนี้น้ำมาไวมากนะครับ อ่าบางแปลงนี่ใช้แมคโคร ล้อมคันก่อนนะครับ แล้วก็ทำการวิทน้ำออกแล้วก็เกี่ยวนะครับ อ่า ไปแล้วนะครับ ก็เกี่ยววนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยครับอ้อมจนเสร็จนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารอดูตอนมาใหม่นะครับ อ่ามาแล้วครับคันนู้นเต็มนะครับก็เลย อ่าจอดดูข้าวนะครับ อ่าคันนี้ก็มาแล้วนะครับ นะครับมาเกี่ยวกันทุกปีนะครับ พอก็เกือบเต็มแล้วนะครับ เห็นยอดข้าวเต็มแล้วนะครับ โอ้คันนู้นเต็มอุ้มแล้วครับ อ่าเต็มจัดนะครับ มาไม่ไหวนะครับ เดินตัวเปล่ามาแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า เต็มอุ้มมาแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ ใส่แล้วนะครับ หนึ่งคันผ่านไปนะครับ เดี๋ยวอีกคันหนึ่งก็จะมานะครับ ก็เอาแค่นี้นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ